ได้มาแล้วค่ะ ตัวที่สองนะคะ ทุกคนถ่ายแค่ตัวนี้นะไอช่องตัวเนี้ย ข้างล่างอยู่นะเนี่ยไอช่องตัวเนี้ย เอ้าเฮ้ย วันนี้มางมกุ้งกับมิสเตอร์สันในรอบ กี่เดือนกี่เดือน
น่าจะเป็น โอ้จะประมาณ 6-7 เดือนแล้วตั้งแต่หน้าน้ำมา
ประมาณ6-7 เดือนตั้งแต่หน้าน้ำมานะคะทุกคน
จะมาลองดู
เราจะมาดูกันว่าวันนี้มิสเตอร์สันจะได้กุ้งไหมหรือว่า
ตอนนี้น้ำมาถามว่าเยอะไหมมันก็ยังขึ้นไปปิ่มตลิ่งน้ำมันก็ยังขึ้นตลิ่งอยู่ยังปิ่มตลิ่งสูงๆจากเมื่อก่อนเรางมแค่เมตรหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณ5
สักตัวไหม
เมตร6 เมตร7 เมตรแล้วแต่2 เมตร3 เมตรจากที่เรางม2 เมตรก็เป็น4 เมตร5 เมตรประมาณนั้น
แล้วคิดว่าวันนี้จะได้ไหม
ก็ต้องลุ้นนะ
แล้วลองคิดตามเนี่ยคาดคะเนในการเนี่ยว่าจะได้ไหม
น้ำเยอะ ก็ต้องลุ้นกันนะท่านผู้ชมมันของในน้ำมันไม่แน่ไม่นอนนะหน้าน้ำถ้าหน้าน้ำปกติมันมีน้ำขึ้นน้ำลงมันยังได้อันนี้น้ำมันสูงปี๊ดท่านผู้ชม
ไม่ โอเค งั้นโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้จะได้ตัวไหมสักตัวหรือว่า ไม่ได้มาดูกัน
ให้มันได้สักตัวหนึ่งถือว่าโอเคแล้วจะได้นอนหลับเพราะว่าผมไม่ได้งมกุ้งมา
ใช่ ใช่
6-7 เดือนแล้วมันกระซุ่มกระชวย
แล้วอยากงงมาก
อยากงมมากใช่
ไปดูอะไรดีกว่า
ไปดูกันครับ
ลงไปแล้ว
ท่านผู้ชมผมยืนไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าไปริมตลิ่งก่อน ตลิ่งยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงใช่ไหม
ถึงแล้ว
ถึงไหม
ครับ ครับท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับ มาครับพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มงมกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ทุกคนตอนนี้สันก็ลงไปงมแล้วนะ อยู่ในน้ำแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมารอลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหม วันนี้ตัวหนึ่งก็ยังดีนะทุกคนวันนี้ เพราะว่าน้ำมันสูงมากค่ะทุกคน ตอนนี้เข้าไปในสวะ ในคลิปก็จะมองไม่เห็นว่ามันมืด เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ได้มาแล้วค่ะทุกคนตัวแรก เฮ้ยแต่เฮ้ยสัน ได้แล้วทุกคนไหนไหน ใสสวย เป็นไงบ้างตัวแรกของเราเป็นกุ้งกล้ามเหลืองวะ
กล้ามเหลืองกันตัว
กล้ามเหลืองตัวแรก
ไม่หรอก
เป็นไงบ้าง
แต่ก็ น้ำลึกเอาเรื่องเลยประมาณ 2.50 เมตรได้
ถือว่าไง
ครับไม่การเสียเวลางมต่อครับ กระชอนก็ไม่ได้มาท่านผู้ชม
คือที่ช้อนไม่ได้เอามาไม่พร้อมเลยวันนี้
ใช่คือมา
ก็คือโยนเข้ามาแล้วก็น็อกกุ้งเลยนะทุกคน
sample เลย
มาแบบ เรียวๆเลย
เร็วๆเลย
โอเคค่ะ ทุกคนคะนี่ได้กุ้งมาแล้วจับยังไงดีคะ นี่ ได้มาแล้วค่ะตัวที่สองนะคะทุกคนถ่ายแค่ตัวนี้นะเพราะว่า
ฮะ
เราต้องถ่ายคลิปช่องสันด้วยขบเพราะตัวเดียวพอ
อะไรนะครับพี่
โอเคค่ะทุกคนถือว่าสำเร็จ
ใช่ครับ
อ่ะพ่อ ไปกันต่อค่ะทุกคน
นะครับหมายสูตร
อันนี้หมายที่ว่ามาทีไรนะคะ บอกเลยไม่เคยพลาดแน่นอน แต่ว่าวันนี้น้ำลึกมากทุกคน ตอนแรกตรงนี้คือแบบมันจะไม่ขนาดนี้อะทุกคน หันมางมตรงนี้จะเป็นช่องรูข้างล่างอยู่นั่นเนี่ยไอช่องตัวเนี้ย ข้างล่างอยู่นั่นเนี่ยไอช่องตัวเนี้ย เอ้าเฮ้ย ว้า ของจริง
นี่
บอกแล้วว่าไม่เคยพลาดนะคะ ตรงนี้นะคะหันดูซ้ายหน่อย
เจ็บชิบหายตัวนี้
โดนหนีบไปแล้วค่ะทุกคนล่าสุด
โอเค
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเก็บก่อนค่ะ
วางเลยปล่อยเลย
โอเค
อันนี้น้ำลึกมาก
บอกท่านผู้ชมอยู่ตอนแรกช่องตรงนี้มันลึกมากเลย เอ้ยมันตื้นเนอะ
มันมีความชำนาญ
ตอน
ตรงนี้มีพงตาหนึ่งพง
หมายเด็ดเลยไง
เดี๋ยว
หมายเด็ดหมายประจำ
งมต่อครับท่านผู้ชม
ไป โอเคทุกคนหลังจากสันงมเสร็จนะคะ สันก็ได้ปิดคลิปไปแล้วและนี่ก็คือกุ้งที่เราได้กันวันนี้
นี่กล้ามเหลืองทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชม
ว้าวเป็นไง เป็นไงวันนี้
เหนื่อยมากน้ำแรงมากแล้วก็
เหนื่อยนะ น้ำเยอะ
น้ำเชี่ยวมากน้ำยังเยอะอยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้น้ำมันลงไปอีกสัก2 เมตร3 เมตรก่อนนะครับนี่น้ำยังสูงอยู่
ไหน ขอดูตัวใหญ่หน่อย ตัวนี้มา นี่ทุกคน
อุปกรณ์เรามาไม่ครบนะครับเราก็ต้องน้องมันแข็งเลย
นี่ อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้กับข้าวแล้วค่ะทุกคนนี่ใหญ่มาก ดูดิ เท่าหน้าเลย ทุกคนค่ะ โอเคไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็คือ ติดตามมิสเตอร์สันในงมกุ้งไม่มีอะไรมาก ก็คือแบบเบื้องหลังอะไรอย่างนี้ ไปค่ะ
ไหนครับเฮ้ยกุ้งแม่น้ำมีแต่สันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย